แชร์คติประจำใจของปางนะคะ ไม่มีคำว่าลอง มีแต่ทำหรือไม่ทำเท่านั้นนะคะ เราก็อาจจะยกตัวอย่างง่าย ๆ เลยก็คือการกำจัดขน เราก็เพิ่งลองทำเป็นครั้งแรกกะว่าเราจะเอามาลอง แต่จริงๆไม่ใช่ค่ะ เราจะทำอยากให้ขานั้นไม่มีขนนะคะ ก็อ่านให้ละเอียดละเอียด ให้เขย่าฉีดมูสลงไป ตั้งเวลา 7-8 นาที เราอยากทำก็ทำ ไม่อยากทำก็ไม่ทำ ไม่มีคำว่าตรงกลาง ตรงกลางก็คืออะไรอะ เราก็รอไป นี่คือตัวอย่างหนึ่งสำหรับการได้ลองทำ แต่ถ้าเกิดไม่ทำเราก็จะไม่มีโอกาสได้รู้ว่ามูสตัวที่เขาบอกว่าดีมากเลย มันได้ผลลัพธ์เป็นอย่างไร เหลือเวลาอีก 1-2 นาทีแล้ว เช็ดย้อนขนขึ้นมา เอามูสครีมกำจัดขนมาประกอบการอธิบาย อ่ะ ไม่มีคำว่าลอง มีแต่คำว่าทำหรือไม่ทำเท่านั้นแหละ